ใส่ผักมาแล้วเราก็จะล้างนะจ๊ะ อันนี้เป็นแรดิชนะคะ แรดิซ่านะคะ จากบ้านน้องชายพ่อใหญ่นะคะ แม่น้อยจะบ่เอาใบมันนะคะ ปกติใบมันสิกินอยู่ค่ะ แต่ว่าปีนี้มันกินบ่ได้ค่ะ แมงมันลงนะคะ หนอนมันลงนะคะ เนี่ยก็สิปัดเอาแต่หัวมันนะคะ เปิดไฟก่อนจะได้สว่าง นี่ค่ะ ปาดเอาแต่หัวมันนะคะ ล้าง หัวใหญ่ใหญ่เลยพี่น้อง ถ้าใหญ่หลายก็กินบ่แซ่บ แม่น้อยมักหัวแบบพอดีคำพอดีคำ โยนเข้าปากปั๊บปั๊บโลดเนาะ เดี๋ยวล้างเสร็จก่อนนะคะ จะให้ดูความสวยงามของมันนะจ๊ะ จ้ะ เราจะเริ่มคั่วเครื่องเขาเลยนะคะ ในการป่นเห็ดสวีเดนนะคะ ใส่พริกเข้าไป ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมนะคะ พริกเสียว พริกแดง พริกเขียว แล้วแต่พี่น้องมักนะคะ อันนี้แม่น้อยใส่พริกเขียวลงไปค่ะ คั่วให้หอม สำหรับเห็ดสวีเดนนี่มันจะแซ่บนะคะ มันจะหอม แม่น้อยว่ามันหอมหอม คล้ายเห็ดไข่นะคะ แต่ว่าก็บ่แม่น แต่ว่ามันหักหอมอยู่ พี่น้องหลายคนถามว่าคือเห็ดมันปูบ่ แม่น้อยว่ามันบ่คือนะคะ เพราะว่าเวลากินแล้วมันจะถืกกลิ่นหอมแฮงอีหลี หอมแซ่บ แต่ว่าบางคนก็ว่าบ่มักเนาะค่ะ สำหรับแฟนคลับหลายคนก็พิมพ์มาว่า ไปเก็บอยู่แต่ไม่ได้กินนะคะ ไปเก็บมาชอบเก็บแต่ว่าบ่ได้กินนะ ไปให้หมู่ แม่น้อยว่าเสียดายเด้ แม่น้อยว่า โอ๊ย เป็นตาเสียดายแท้ ส่งมาเด้อทีหลังเด้อ ส่งมาให้แม่ไหย่น้อย แม่น้อยสิกิน แม่น้อยมักหลายเห็ดเหลืองเนี่ย เฮ็ดได้หลายอย่างนะคะ ผัดก็ได้ ป่นก็ได้ แจ่วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วไปจนมันสุกนะคะ จ้า พอพริก กระเทียมและหอมแดงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว แม่น้อยก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดเหลืองคันตาเล่น อันนี้คือลวกไว้แต่เมื่อวานแล้วนะคะ จะเอามาลวก สิเอามาอุ่น แล้วก็เอามาคั่วจักหน่อยให้มันได้กลิ่นนะคะ แม่น้อยคั่วลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะตำรวมเลยนะคะ น่ากินบ่คะ มันจะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊ก เพราะว่าน้ำมันดีดออกนะคะ เพราะว่าในจุดประสงค์ในการตำป่นเห็ดเหลืองมื้อนี้แม่น้อยบ่ต้องการตำพริกให้มันแหลกนะคะ เฮาสิตำแบบพอหยาบๆ เป็นโคโลเคเลนะคะ มันจะเป็นแจ่วแบบน่ากินนะคะ ส่วนใครที่ต้องการตำหยาบก็ตักพริกออกก่อนนะคะ แล้วเอาพริกไปตำก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ แต่แม่น้อยมื้อนี้หิวข้าวหลายบอกเลยค่ะ เพราะว่าไปข้างนอกกลับมา ก็เลยเฮ็ดแบบเมนูแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ คั่วทุกอย่างรวมกันเลย เดี๋ยวเราจะไปตำรวมกันเลยนะคะ หอมค่ะ เนี่ยขนาดถืกกลิ่น เอาลงใส่กระทะแล้วถืกกลิ่นนี่ กลิ่นเห็ดขึ้นมาเลยนะคะ หอมหอมพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะคั่วไปนะคะ พอเริ่มได้แล้วแม่น้อยก็จะใส่งาขาวนะคะ เอางาขาวลงไปคั่วพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ใส่งาขาวลงไปคั่ว ให้มันหอมนำกัน ตำใส่กันไปเลยนะคะ จะได้หอมๆ แซ่บๆ มื้อนี้ทุกอย่างรวมในถาดเดียว ในกระทะเดียวนะคะ เห็ดเฮาก็เริ่มเหมือนปิ้งเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ วิธีนี้เหมือนปิ้งเหมือนย่างเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปตำรวมด้วยค่ะ น่ากินมาก เสร็จสรรพแล้วพร้อมลงครก ไปแล้วเฮาไปเข้าครกกันจ้ะ มาใส่ทุกอย่างใส่ครกนะคะ คั่วมาฮ้อนๆ เลยค่ะ เอาลงครกหมดเลย โอ้ หอมหลาย อยากมีแบบว่าถ่ายทอดกลิ่นให้ได้เนาะ คือสิคัก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตำค่ะบาดนี้ ตำใส่กันเลย ที่จริงซุปมันก็ซุปบ่ต่างกันดอกค่ะ พี่น้อง ป่นเห็ดหรือว่าซุปก็ว่าได้คือกันละ อันเดียวกันนะคะ ป่นก็บ่ต่างกัน ซุปก็บ่ต่างกันดอก แล้วแต่เอิ้น มันก็แตกต่างในบางอย่างแค่นั้นเอง แต่ว่าวิธีก็คล้ายๆ กันล่ะค่ะ อยู่ที่เอิ้น แล้วก็เครื่องปรุงก็เกือบจะเหมือนกันนะคะ เนี่ย แม่จะบ่ตำให้มันแหลกแฮง แม่จะตำให้ดอก ให้มันเป็นชิ้นๆ อยู่นะคะ หอมหลาย โอ้ย อยากส่งกลิ่นให้พี่น้องเด้ ที่จริงแม่น้อยว่าสิบ่ถ่ายดอก ก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า เวลามันสุกออกมาแล้ว ป่นออกมาแล้ว เนื้อมันสิเป็นจั่งใดนะคะ มันสิออกมาแบบใดจั่งใดจั่งซี้ แต่ว่าการป่นมันก็ป่นเหมือนกันทั่วไปแหละ มันเห็ดบ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าความหอมมันแตกต่างแน่นอน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะใส่นี่ค่ะ ใบสะระแหน่ลงไปนะคะ ตามด้วยแม่ใหญ่ชูนะคะ ผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ลางคนว่าแต่แม่น้อยใส่หลาย บัดบางคนเขาเฮ็ดคลิปนะว่ามันห่านอันกะต่าหนึ่ง เขาเอิ้นต่าหาบหนึ่งพุ้นเด้ค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความมักดอกว่า ก็ว่ากันได้อยู่หมดแหละ บ่กินก็บ่มีไผว่าไผเนาะ เฮ็ดกับข้าวแม่น้อยบอกแล้ว เฮ็ดใส่ปากเฮาเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามที่เฮาเคยกินนั่นแหละ ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ สิมักปลาแดกต้มปลาแดกดิบก็แล้วแต่นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงให้มันหอม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเหมือนเดิมค่ะ แม่น้อยสิบ่ใส่บักนาวนะคะ เพราะว่าเทื่อมันกินบ่หมด เฮาก็เก็บไว้ได้โดน ใส่ตู้เย็นได้ คันใส่บักนาวแล้วมันเก็บโดนบ่ได้นะคะ เปิด บ่อยากพากเลยว่ะ กินสุดยอด อัวรั่ว อัวรั่วเลยแหละ หมุนสากติ้วๆ ซิมก่อนเด้อค่ะ พอดีสุอย่างสุแนว ไม่ต้องเติมอะไรเลย ตักใส่ถ้วยพี่น้อง ผักเฮาก็จัดไว้แล้วเห็นบ่พี่ ผักเรามีเอง วันนี้ผักทั้งของพ่อใหญ่ปลูก ทั้งของน้องชายนะคะ มันจะเป็นแบบเผ็ดๆ หอมๆ นัวๆ แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ นัวปลาแดก หอมเห็ดนะคะ ออกเปรี้ยวมะขามเปียกแซ่บๆ ล่ะ ซิมในครกกับพร้อม มาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เป็นจั่งใดคะ ป่นเห็ดสวีเดน เป็นตากินบ่คะ ป่นเห็ดเหลืองสวีเดนก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เห็นบ่คะ หน้าตาน่ากินเนาะ แม่น้อยก็สิขอเตรียมตัวไปกินเลยนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดี ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ